สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้องหมาชิวาว่า เป็นโรค เหมือนกับต่อม หนังตาต่อมบริเวณหัวตา โผล่พ้นออกมา ซึ่งอายุยังเด็กอยู่อันนี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้าน ระบบดวงตาอธิบายให้ฟังก็เป็นหมอปาล์มที่อันยองเชี่ยวชาญทุกด้านเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของระบบหัวใจ เชิญคุณหมอปาล์มได้เลยนะคะ
ที่โฆษณามาเกี่ยวอะไรกับดวงตานี้ไม่แน่ใจค่ะ อาจจะเพราะว่าดวงตา
คือหน้าต่างของหัวใจ
โอเคค่ะ อันนี้ก็แสดงว่าเป็นความรักที่โผล่ขึ้นมา <laughs> ที่หัวตาใช่ไหมคะ
ความรักรุนแรงไป
อักเสบเลย
หัวใจอักเสบ
ก็เลยแสดงออกมาให้เห็นที่บริเวณหัวตานะคะ อย่าอาจจะทำให้เกิด ความไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ภาวะต่อมเขาเรียกว่าต่อมหัวตาหรือต่อมน้ำตาอักเสบที่บริเวณหัวตาเนี่ย หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า cherry eye นะคะ ก็พบได้ในทุกๆสายพันธุ์แล้วก็ทุกๆอายุค่ะ ก่อให้เกิดการนูนอักเสบนะคะ ของต่อมน้ำตาขึ้นมา แล้วก็ดูไม่สวยงามค่ะ การรักษาต่างๆก็มีทั้งการใช้ทางยา การ ให้ยากลุ่มที่ช่วยลดการอักเสบ รวมทั้งการผ่าตัดนะคะ ก็จะสามารถ ทำให้เขากลับสู่บริเวณปกติได้ค่ะ โดยที่การผ่าตัดเนี่ย มันอาจจะเป็นการกดลงไปเท่านั้น หรือเรียกว่าการปกปิดเท่านั้นค่ะ แต่ว่าไม่ได้แก้ที่สาเหตุนะคะ ก็จะทำให้เวลาท้าสุนัขดื้อซนมากๆหลังผ่าตัดไปเกาบริเวณตาอีกครั้ง ก็จะทำให้ไหมที่เย็บกดพวกต่อมน้ำตาพวกนี้มันก็หลุดแล้วก็ cherry eye ก็กลับมาได้อีกนะคะ เบื้องต้นคนนี้ก็คือทำการย้อมสีตาก่อนนะคะ จะเห็นว่าน้องให้ความร่วมมือดีมาก เช็ดเท่าไหร่ก็ไม่ขัดขืนนะคะ เราก็ทำการตรวจอย่างละเอียดนะคะ ก็ดูว่าเป็นแผลที่กระจกตาไหมพอไม่มีแผลที่กระจกตา ก็เริ่มกระบวนการรักษาด้วยการให้กลุ่มยาลดอักเสบทั้งกินทั้งทานะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันที่1สัปดาห์ โดยที่ในช่วง1สัปดาห์นี้เราจะต้องงดการเกาการถูเพิ่มเติมด้วยค่ะ อันนี้ก็คือหลอกล่อกันเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะล้างตาสุนัขให้ได้นะคะ หมอก็จะมีความพยายามในการรักษาน้องมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
อาการนี้ก็จะมักเกิดกับ สุนัขซึ่งถ้าเป็นสุนัขเด็กก็จะโผล่พ้นขึ้นมาหนึ่งข้าง ก็ถ้าหากว่าภาวะการหย่อนยานนั้นมันแบบรุนแรงขึ้นก็จะเกิดใน สุนัขที่มีอายุเยอะส่วนมากก็จะเป็นเจอได้พวกพันธุ์ชิสุพันธุ์ บอสตันเทเรียพันธุ์มัสติฟพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดแต่ชิวาว่านี่เท่าที่รายงานไม่ค่อยมีแต่เผอิญตัวนี้มาพบเจออาจจะเป็นมิติใหม่ของโลกที่เกิดกับชิวาว่าก็ได้ซึ่งในภาวะในเด็กก็ อาจจะเกิดได้ เพราะว่าอาจจะพากันซุกซนซึ่งตัวนี้ก็คือเป็น ชิวาว่าก็ค่อนข้างที่จะมีความ ไม่นิ่ง ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการที่จะเช็ดตาหรือว่า ในการตรวจรักษาตรงนั้นก็ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ เขามีภาวะนี้ อาจจะแบบรักษา ด้วยความที่เขาแบบ active หรือว่าไม่นิ่งเนี่ยอาจจะทำให้ตัวนี้มันหลุดออกมาได้ซึ่งการรักษาคุณหมอก็วันนี้ก็เลือกใช้ยาไปก่อน การใช้ยาก็เป็นยาหยอดและก็ยากินเพื่อลดการอักเสบแล้วก็หวังว่าตัวนี้มันจะยุบเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปให้มันอยู่กับคงที่ซึ่งต่อมตัวนี้ก็คือเป็นต่อม เกี่ยวพันกับการสร้างน้ำตา
ใช่ค่ะ
สำหรับตรงนี้ การที่รักษาที่แบบ เหมือนกับดีที่สุดนี่ มันน่าจะเป็นวิธีไหนที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องของ cherry eye ที่โผล่พ้นหนังตาที่3ออกมาเนี่ย
จริงๆคิดว่าเป็นการประคับประคองทางยานะคะที่จะช่วย maintain คุมการอักเสบค่ะเนื่องจากว่าถามว่าการผ่าตัดทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการแก้ที่สาเหตุค่ะสาเหตุมันเกิดจากการอักเสบของต่อมน้ำตาเนาะเราก็จำเป็นจะต้องให้ยาในกลุ่มคุมการติดเชื้อลดการอักเสบของต่อม แล้วก็มาดูว่ามันสามารถลดขนาดได้มากน้อยแค่ไหน บางตัวก็ลดลงได้เกือบปกตินะคะ หรือบางตัวเล็กลงอาจจะ 20% 10% แล้วแต่ตัวค่ะ ส่วนการผ่าตัดมันเป็นการเหมือนทำให้สวยงามกลับมาใกล้เคียงเดิมนะคะ แต่การอักเสบก็ยังคงอยู่ เนื่องจากว่ามันเป็นต่อมที่ช่วยสร้างน้ำตา การจะตัดออกตรงนี้มันอาจจะ ก็ทำได้แต่จะมีพวกภาวะข้างเคียงเช่นตาแห้งนะคะตามมาได้เนื่องจากว่าเขาก็คือขาดแหล่งที่จะผลิตสารหล่อเลี้ยง cover ดวงตาไปนะคะก็เลยคิดว่าการประคับประคองอาการอาจจะช่วยให้แบบ ผลเสีย ไม่ได้เยอะเท่ากับผลดีที่เราจะได้ค่ะส่วนการผ่าตัดก็ขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ถ้าเกิดเจ้าของมีทุนทรัพย์ในการผ่าตัดแล้วสามารถดูแลรักษาเขาหลังจากผ่าตัดได้ดีนะคะก็การผ่าตัดเพื่อความสวยงามก็สามารถทำได้เช่นกัน
ซึ่งสำหรับโรคนี้ก็เป็นโรคที่ต้องคิดเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็น เราแนะนำก็แนะนำเรื่องของการประคับประคองแล้วก็พยุงอาการไป เพราะว่าถ้าตัดออกไปเลยตัวนั้นเป็นต่อมสร้างน้ำตา แน่นอนก็คือทำให้ตาแห้งต้องคอยหยอดตา คือเจ้าของถ้าไหวตอบหัวใจตัวเองได้ก็ทำได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คือ ลองเหมือนกับลองดันกลับ แล้วก็เย็บโปรเทคไว้
อืม ค่ะ
ไม่ให้มัน ออกมา
อืม
ลองดันกลับดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ยาพวกยาหยอดยาลดการอักเสบช่วย
อืม
แล้วก็ถ้าเผื่อมันออกมาอีกก็ลองดูว่าเขาจะสามารถปรับตัวอยู่กับตัว ต่อมนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าต่อมนี้ก็จะเหมือนกับมันโผล่พ้นออกมาจะดูไม่สวยงาม
อืม
ก็จะบดบังการมองเห็นวิสัยทัศน์บางตัวเขาปรับได้เขาไม่เกาตาก็ไม่มีปัญหา ก็ปล่อยไว้เพื่อให้ต่อมนั้นสร้างน้ำตาดีกว่า ถ้าเผื่อตัดก็คือไม่มีต่อมสร้างน้ำตาอย่างถาวร ถ้าไม่หยอดตาตรงนั้นก็จะเกิดการตาแห้งตาระคายเคืองสุนัขเกาตาหรือว่าเศษฝุ่นเศษอะไรเข้าไป มันก็ไม่สามารถจะ ฆ่าเชื้อได้ เพราะว่าต่อมน้ำตานี่นอกจากการชะล้างไม่ให้ตาแห้งแล้วก็ยังมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อที่เขาสามารถจะทำได้ด้วยตัวเอง ถ้าไม่ใช่เชื้อติดเชื้อที่รุนแรงจริงๆ
อืมอืม
ต่อมน้ำตาก็สามารถที่จะ ช่วยในเรื่องนี้ได้มิฉะนั้นก็คือไม่ควรตัดควรที่จะเย็บดันตากลับเฉยๆ แล้วก็
ค่ะ
ถ้าช่วงไหนที่อักเสบมากๆก็ใส่คอร่า ไม่ให้เขาทำร้ายตัวเองด้วยใช้เท้ามาเกา
อืม
เพราะว่าเวลาอักเสบมันอาจจะระคายเคือง แล้วก็มีอาการคัน เขาสามารถที่จะเกาได้ และที่สำคัญโรคนี้ถ้าเผื่อเป็นแล้วไม่ควรทำพ่อแม่พันธุ์ตามรายงาน
ใช่ เอออ๋อ
เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนกับมีการ แพร่พันธุ์ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานด้วยทำให้เกิดการโรคนี้ตามกันมา
อืม ค่ะ
ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้เชี่ยวชาญของ อันยองก็คือคุณหมอปาล์มนะคะสำหรับเรื่องของ Cherry Eye Cherry Eye ก็เป็นได้กับ ทุกพันธุ์ทุกเพศก็คือไม่เลือกนะถ้าใครเป็นแล้วก็ลองดูทางที่ดีที่สุดสำหรับสุนัขและก็สะดวกสำหรับเจ้าของ แต่เราไม่แนะนำให้ตัด ตรงหนังตาไปนะคะ สวัสดีค่ะ